สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับผม เมื่อนี้เฮ็ดงานอยู่ใกล้กันใกล้หนุ่มเวทแดงครับ เลยแวะมาเหรียญน้ำเพลินครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรียญน้ำเพลินในสร้างเรียบครับรถผมถ่า โอ้ย จังพี่น้อง มันคือเขาเนี่ยนี่วะ
เอาว่าไปเอาไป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 
ถอดหางถอดหาง โอ้ ดังอีกแล้ว ถอดโทษ อุ้ย พอดาได้เฮ็ดเอียงมันเป็นอุบัติเหตุ งานพ่อดาว่าซั่นแล้วบ่ดาดอก รูปทางก็ซื้อพี่น้อง รูปทางก็ซื้อไม่เสียบกันมา เออ อ่ะ เอาด้วย ให้ให้มันถอดหางวันนี้เป็นยังไงละกันเอาไม้ห้องรอให้รอหลังมันลอยนะครับ แม่นแม่นไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมันหายพอดีมาเด็ดน้ำมันมันหัน มันนั่นแดนไม่ดีนะไอ้ไม้มันไตขึ้นมาหล่อว่าจังมันแหลมนะไม้ตัวนี้ ที่แรกที่แรกมันก่อหัวจุกก็ได้โนแมน มันสิได้ปาสเตรียมอีกนะไอ้เสียบเข้าสองแผลหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมันให้ไอ้ ครับครับครับ ได้ได้โอ้ถอดหางถอดหาง ถอดหางออก เออแล้วก็เอาไม้ห้องรอ ถอดไปนี่นี่ถอยถอยไปนี่ เดี๋ยวออกเลยครับพี่ โอ้เขาจำเลยพี่น้อง นี่แหละครับอุปสรรคของการเฮ็ดงานรถไถนะครับจะคิดว่ามันสำบายพี่น้องเทิงไงเทิงห่อนนะครับ พ่อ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  โอ้ล่มเบิดเป็นเบิดครับ ยางยี่ห้อบีสโตนครับตัวนี้บีสโตน เท่าเดียวมันปั่นไว้นะพี่น้องสงสัยมันก่อใหม่ขึ้นมานำนะครับ รอบมันจัดครับผม โอ้เขาเลยครับ โอ้อาชีพรถไถของเรา สู่ทนกันไปพี่น้องช่วงนี้ก็หางาน รับจอบไปเรื่อยนะครับหมองละพันสองพันของเพิ่นกะเฮ็ดงานหน้าหนาเพิ่นนะครับผมกะมาเฮ็ดงานอยู่ใกล้กันกับเพิ่น ก็เลยพอดีมีโอกาสมาเล่นน้ำกันครับ ไอ้หนุ่มไอ้แดงเฮากับพาเครื่องเฮาก็แล้วครับพี่น้องเปลี่ยนแหวนนะครับความห่อนขึ้นหลาย โอ้จำมับเลยครับแหลมหลาย นี่ถอดหางออกนี่ ถอดผานนี่ โอ้ ถอดไปนี่ก็ได้ เบี้ยใหม่มาขำเธอเนี่ย โอ้โอ้ เยี่ยม พ่อพ่อถอดไปเลยถอดเลย ไปเมื่อไหร่ครับยาง รถผมก็อยู่อีกหนางานหนึ่งนะครับไอ้สร้างเรียบเพชรทานะครับเป็นหนางานเคียริง ต่อจากแมคโครเฮ็ดแล้วนะครับก็ จะหน่อยก็สิกลับไปหารถพี่น้องแล้วอันนี้ซอยไอ้หนุ่มเบียดแดงสักวันครับถอดหางห้องหล่อซอยเพิ่นสักวันบ่ถอดถอดหาง บ่แม่นกระฟิวกระฟิวเอาใหม่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเสียจังไหนสัน โอ้ ถอดหางออกเอาใหม่ห้องหล่อมันก็สิเขินขึ้นจังซี่
ล่างล่าง
มันได้อยู่
ล่าง
ได้อยู่ได้อยู่ นี่
ได้อะมันน่ะ
ได้อยู่
ประตู
เสียจังไหน
ประตู
มันได้อยู่
มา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 
นี่ โอ้ย ไปก็พี่ถอดหางออกเอา ใช่ใหม่ใหม่ใหม่ โอ้เพิ่นก็ได้แพ้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย หาเห็นใจครับ บ่ว่าแต่ไผครับอุบัติเหตุเกิดได้เสมอนะครับ แหงอยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องงานนี่ แต่เมื่อยนำ ยังละบาดนี่คือยางไปดีอยู่พุ่น มาถอดหางออก ถอดหางออก
บ้านมาบ้านบ้าน บ้านลาไปดูบ้านบ้านเออประตูน้ำมาไปดู รอรอเลยไปเลยหน้าไป นวล
ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ได้มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้วันอาทิตย์
มันเนี่ย
ขี่เมื่อพุ่นขี่เมื่อเฮือนพ่อพุ่น โอ้ ถอดออกแล้วก็เอาใหม่ห้องท่าหนามันก็ขึ้นแล้วเสื้อนี่ ไป จะถอดหางถอดไปนี่ละยังมาเอาปะ ได้อยู่ไงนะเห็นถอดหางออกก่อน ครับสิวไปเอาใหม่มาห้องพันก่อนมา โอ้ยออกจากนี้ได้ปะเนาะ <laughs> พี่น้อง ถอดหางให้เพิ่นนะครับเอาใหม่ห้องรอหนาสูตรอาจารย์ใหญ่นะครับ ให้รอหลังมันลอยนะครับมันก็ถือว่าลอยอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ติดดินทรายพี่น้องรถกระดับครับ สตาร์ทก็บ่ติดบานนี้ เครื่องมันห่อนครับ นี่ไห้ที่ล่ะ หาหัวรอได้กับห้องรอนั่นนะครับผมมันก็ รอหลังนะครับ อยากได้สองเผา เผาเดียวก็แรงให้กัน โอ้สตาร์ทบ่ติดพี่น้องรถเพิ่น ยังก็ละลูกยางปั๊มยังนี่นะครับมันต้องถ่าเย็นซะก่อนครับยังสิสตาร์ทได้ โอ้น่าเห็นใจกันครับอยู่กลางป่ากลางดง สร้างเรียบก็เฮ็ดถาอยู่พุ่นหิวข้าวแล้วว่าจัก <laughs> อ้าวได้ อ้าวติดแล้วพี่น้องออกได้ครับบานนี้ โอ้ ถือสายซักครับบ่ไปตามห้องตามห้อยเอา สู่เขา ข้าผานพี่น้องที่ทางหนาจังว่ามันอยากซีกออกจากห้อยแน่ครับ ถอดพานไว้ตันทางรถนะครับเพราะว่าถ้าบ่ถอดเนี่ยนี่ก็ออกบ่ได้ครับ อ๋อได้แล้วพี่น้องยางบ่แปรนะครับเพราะว่าห้องคอนแล้ว หัวข้างขวากับห้องรอนาข้างขวานะครับแต่ว่าต้องถอดหางนะครับมันยังสีน้ำหนักยังสีบนหวังอ้าวปานนั้นก็ยังลอยอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้สีเก่าแต่กลางทางครับ ใส่ซักเนี่ยนี่แหละพี่น้องไปตามห้อยเก่า สีเขาแต่ห้องเก่าครับ เราต้องหลีกไปห้องใหม่ก็จังชีวิตผ่านเอาได้แล้วพี่น้อง <laughs> ยังไปเลยครับ อ๋อไอ้ไอ้ นี่ พี่จะไปไหนแล้ว สามสิออกจากห้อยผ่านได้ครับเออได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว เอา ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปฝากเพื่อนนายนาเพื่อนนะครับผมก็สิเขาไปหารถผม ให้สร้างเรียเพชรทาอยู่พี่น้องจักเป็นแนวไดเดี๋ยวจะนี่ เหมาสองพันเสียดอยู่เพิดมือมาจาก <laughs> ต้องให้คนหนึ่งทวงพันหนาไว้นะครับเพราะว่าฟอร์ด มันหนักนะครับทั้งไทยมันเผาเดียวพี่น้องรอนะก็น้ำหนักบ่ค่อยหลายนะครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ เที่ยงทีนี่ เสาแก่เพิ่งกำลังเอาประแจมาถอดเอาล้อหลังนะครับมันต้องไปปะสติมนะพี่น้องแบบนี้ปะหนางานบ่ได้นะครับ ต้องถอดนะครับผมวันนี้ก็วันอาทิตย์อีกเอ้าสู้กันไปครับไปพบพอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม